สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ชาวญี่ปุ่นลงทุนไทยมากสุดในไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อนุชาเผยไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลได้อนุญาตให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนในไทย เป็นเงินลงทุน สามจุดสาม หมื่นล้านบาท พบชาวญี่ปุ่นเข้ามาลงทุนจำนวนมากสุด รองลงมาเป็นชาวสิงคโปร์ ตามมาด้วยชาวอเมริกันและชาวจีน นายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ในไตรมาสที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รัฐบาลได้อนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยแล้วเกือบ สองร้อย ราย เงินลงทุนจำนวนกว่า สามหมื่น ล้านบาท โดยการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยภายใต้พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าว พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการอนุญาตให้คนต่างชาติเข้ามาลงทุนประกอบธุรกิจในประเทศไทยแล้วจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย จากข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เป็นเงินจำนวน สามหมื่นสามพันสี่สิบแปด ล้านบาท และเกิดการจ้างงานคนไทยแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง คน รวมทั้งเกิดการถ่ายทอดองค์ความรู้แก่คนไทยอีกด้วย โดย ห้า อันดับแรกของชาติต่างชาติที่เข้ามาลงทุนได้แก่ หนึ่ง ญี่ปุ่น สี่สิบหก ราย สอง สิงคโปร์ สามสิบ ราย สาม สหรัฐอเมริกา ยี่สิบห้า ราย สี่ จีน สิบ ราย และสมาพันธ์รัฐสวิส เก้า ราย โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวต่ออีกว่า ธุรกิจที่รับอนุญาตส่วนใหญ่เกี่ยวเนื่องกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ นโยบายการส่งเสริมการลงทุนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศ โดยมี สามสิบเอ็ด รายที่สนใจลงทุนในพื้นที่ อี อี ซี คิดเป็นร้อยละสิบแปด ของจำนวนนักลงทุนทั้งหมด มีมูลค่าการลงทุน สามพันสองร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ทั้งนี้การทำงานเพื่อดึงดูดผู้ลงทุนต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศไทยล่าสุด บริษัทฉางอัน ออโตโมบิล หนึ่งในผู้นำด้านของเทคโนโลยี ยานยนต์ไฟฟ้า และระบบขับขี่อัจฉริยะ และผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อันดับสี่ของจีน ได้ตัดสินใจลงทุนในไทยกว่า เก้าพันแปดร้อย ล้านบาท สร้างฐานการผลิตรถยนต์ อี วี แห่งแรกนอกประเทศจีน เพื่อส่งออกทั่วโลก กำลังการผลิตในระยะแรก หนึ่งแสน คันต่อปี เพื่อตอบสนองความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ถือได้ว่าไทยนั้นมีความพร้อม และมีศักยภาพ ได้รับการยอมรับ ซึ่งจะช่วยส่งเสริมให้ประเทศไทย เป็นฐานการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญของโลก ความคืบหน้าล่าสุด ต่างชาติแห่ช็อปคอนโด สามเดือนพุ่ง หนึ่งจุดเจ็ด หมื่นล้าน จีนแชมป์ รัสเซียไม่แผ่ว พม่าซื้อแพงสุด สิบหก พฤษภาคม นายวิชัย วิรัตกพันธ์ ผู้ตรวจการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.และรักษาการผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์หรือ อาร์ อี ไอ ซี เปิดเผยถึงสถานการณ์การโอนกรรมสิทธิ์ห้องชุดต่างชาติในช่วงไตรมาสที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวน สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า หน่วย คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท โดยจำนวนหน่วยเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าเพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีจำนวน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด หน่วย และมูลค่า หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท โดยประเทศจีนยังคงเป็นประเทศที่มีการโอนกรรมสิทธิ์สูงสุดจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วย คิดเป็น สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่า แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าการโอนกรรมสิทธิ์ต่างชาติทั้งหมด ถือได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่กลับมาใกล้เคียงก่อนมีโควิด ขณะที่รัสเซีย เมียนมา อินเดีย เป็นกลุ่มที่ซื้ออาคารชุดมาอย่างต่อเนื่องนับจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แสดงให้เห็นว่าตลาดอาคารชุดยังคงมีกำลังซื้อจากต่างชาติอย่างต่อเนื่องเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในปีนี้ตลาดอาคารชุดในไทยหากจะให้ขยายตัวมากขึ้นจากไตรมาสแรกที่พบมีการเปิดตัวใหม่จำนวน เจ็ดพันสองร้อยหกสิบ หน่วย ลดลงถึง หกสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงต้องพึ่งกำลังการซื้อจากต่างชาติ และหากรัฐบาลใหม่มีมาตรการให้วีซ่าต่างชาติที่มาท่องเที่ยวพำนักในไทยมากขึ้นเป็น หนึ่งถึงสอง ปี รวมถึงขยายสัดส่วนการถือครองของต่างชาติได้มากขึ้นจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในบางพื้นที่เช่นภูเก็ต ชลบุรี เชียงใหม่ จะส่งผลดีต่อตลาดมากยิ่งขึ้น นายวิชัยกล่าว นายวิชัยยังกล่าวอีกว่าสำหรับ สิบ ประเทศที่มีการโอนกรรมสิทธิ์สูงสุดได้แก่จีน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด หน่วย มูลค่า แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ล้านบาท รัสเซีย สามร้อยแปดสิบเจ็ด หน่วย มูลค่า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ ล้านบาท ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดห้า ล้านบาท สหรัฐอเมริกา หนึ่งร้อยห้าสิบหก หน่วย มูลค่า หกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดสอง ล้านบาท สหราชอาณาจักร หนึ่งร้อยสี่สิบหก หน่วย มูลค่า เจ็ดร้อยสาม ล้านบาท ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดแปด ล้านบาท เยอรมนี หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หน่วย มูลค่า หกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ล้านบาท ฝรั่งเศส หนึ่งร้อยสามสิบ หน่วย มูลค่า หกร้อยหก ล้านบาท ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ล้านบาท ไต้หวัน เก้าสิบสี่ หน่วย มูลค่า สี่ร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ราคาเฉลี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านบาท เมียนมา เจ็ดสิบหก หน่วย มูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท ราคาเฉลี่ย หกจุดห้า ล้านบาท ออสเตรเลีย เจ็ดสิบเอ็ด หน่วย มูลค่า สามร้อยสิบ ล้านบาท ราคาเฉลี่ย สี่จุดสี่ ล้านบาท และญี่ปุ่น หกสิบแปด หน่วย มูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ราคาเฉลี่ย สี่จุดสี่ ล้านบาท โดยจังหวัดที่มีต่างชาติมีการโอนกรรมสิทธิ์ สูงสุดได้แก่ชลบุรี กรุงเทพ ภูเก็ต เชียงใหม่ เป็นต้น ความคืบหน้าล่าสุด จี ดี พี ไทยไตรมาสแรกขยายตัวดีเกินคาด จากท่องเที่ยวฟื้น จับตาขั้วรัฐบาลใหม่ ชี้ชะตาเศรษฐกิจครึ่งปีหลัง สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ รายงานตัวเลขผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศหรือ จี ดี พี ไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขยายตัวสูงเกินคาด สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า และ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นผลมาจากการส่งออก บริการและอุปโภคบริโภคจากภาคเอกชนขยายตัว สืบเนื่องจากภาคการท่องเที่ยว และการกลับมาขยายตัวของการใช้จ่าย หมวดบริการที่เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากกลุ่มโรงแรมและภัตตาคาร ด้านตัวเลขเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราการว่างงานลดลงอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ดุลบัญชีเดินสะพัด เกินดุล สี่พัน ล้านดอลลาร์ ขณะที่เงินทุนสำรองระหว่างประเทศณ สิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สองจุดสอง แสนล้านดอลลาร์ และหนี้สาธารณะ ณ สิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมูลค่าทั้งสิ้น สิบจุดเจ็ด ล้านล้านบาท คิดเป็น หกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในไตรมาสนี้อยู่ที่ระดับ สี่สิบหกจุดเก้า เพิ่มขึ้นจากระดับ สี่สิบสองจุดศูนย์ ในไตรมาสก่อนหน้า สูงสุดในรอบ สาม ปี การลงทุนขยายตัว สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชะลอลง สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ตามกำไรชะลอตัวของการลงทุนภาคเอกชนที่ขยายตัว สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ โดยการลงทุนภาครัฐขยายตัว สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสก่อนหน้า การลงทุนของรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจขยายตัว หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ด้านการค้าระหว่างประเทศ การส่งออกสินค้ามีปริมาณและมูลค่าลดลง เนื่องจากการชะลอตัวของเศรษฐกิจประเทศคู่ค้า การนำเข้าสินค้าขยายตัว หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่า หกหมื่นหกพั พันแปดร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์ โดยปริมาณนำเข้าลดลง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ราคานำเข้าเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ดุลการค้าเกินดุล สองจุดเก้า พันล้านดอลลาร์ รวม หนึ่งร้อยสี่จุดสี่ พันล้านบาท ส่วนปริมาณส่งออกลดลงกว่า หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าส่งออกลดลง สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้พบการส่งออกสินค้าไปยังตะวันออกกลาง อินเดีย สหราชอาณาจักรโดดเด่น กลุ่มสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกลดลงเช่น เคมีภัณฑ์และปิโตรเคมี ชิ้นส่วนและอุปกรณ์สำหรับรถยนต์ ชิ้นส่วนและอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ยางพารา และอาหารสัตว์ กลุ่มสินค้าที่มีมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้นเช่น ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์นั่ง รถกระบะ และรถบรรทุก เครื่องปรับอากาศ เครื่องใช้ในห้องน้ำ และเครื่องสำอาง น้ำตาล ข้าว และทุเรียน แนวโน้มเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับแนวโน้มเศรษฐกิจคาดว่าจะขยายตัว สองจุดเจ็ด ถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยมีปัจจัยสนับสนุนจากการที่ฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว การขยายตัวอย่างต่อเนื่องจากภาคอุปโภคบริโภคในประเทศ และการขยายตัวของการลงทุนทั้งภาคเอกชนและภาครัฐ นอกจากนี้สิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปก็คือการบริหารนโยบายเศรษฐกิจมหภาค ในช่วงที่เหลือที่ต้องให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนภาคการส่งออกสินค้า การส่งเสริมการลงทุนภาคเอกชน การสนับสนุนการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวและการบริการเกี่ยวเนื่อง การดูแลการผลิตภาคเกษตรและรายได้เกษตรกร และการรักษาบรรยากาศทางเศรษฐกิจและการเมืองภายในประเทศในช่วงหลังการเลือกตั้ง ซึ่งจะต้องจับตาการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้ที่ส่งผลต่อแนวโน้มเศรษฐกิจใน ระยะหลังจากนี้ไม่น้อย โดยหนึ่งในกุญแจสำคัญก็คือความราบรื่นในการเปลี่ยนผ่านขั้วอำนาจของรัฐบาล หลังจากที่ได้มีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่เสียงประชาชนส่วนใหญ่มาจากการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ไว้วางใจพรรคก้าวไกล โดยกวาดจำนวนสสในสภาไปจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ที่นั่ง ตามมาด้วยพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ที่นั่ง และล่าสุด พิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล และแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้ประกาศแกนนำจัดตั้งรัฐบาลร่วม ห้า พรรคได้แก่ พรรคก้าวไกล พรรคเพื่อไทย พรรคไทยสร้างไทย เสรีรวมไทย ประชาชาติ ทั้งสิ้น สามร้อยเก้า เสียง